สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะหลังจากไม่ได้ลงนานมากนะคะ ก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะเนาะที่แอดมินไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินมาลงให้แล้วนะคะกลับมาแล้วนะคะ แอดมินกลับมาแล้วนะคะทุกคนคิดถึงแอดมินบ้างไหมเนาะ โอเคนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมีหนึ่งนะคะ มีสอง มีสาม มีห้า แล้วก็สี่แล้วก็ศูนย์นะคะ แอดมิน ชอบ สี่นะคะ ลอง แปดนะคะ เรามารูดสี่กันนะคะก็จะมีสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นสี่ศูนย์นะคะ สี่ศูนย์ สี่หก สี่ห้า สี่สาม ก็จะเป็นสี่หนึ่งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดเลิฟกดไลค์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ